สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทเรียนเซลล์ของคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นบทที่ 44 แล้วนะคะ บทเรียนเซลล์บทที่ 44 วันนี้เราพูดเรื่องอะไร พูดเรื่องฤทธิเดชของการประกาศ 44 แล้วพูดถึงฤทธิเดชของการประกาศ นั่นหมายความว่าในการประกาศนะมีฤทธิเดชคริสเตียนอยากจะเจอฤทธิเดชถูกไหมฮะถ้าคุณอยากจะเจอฤทธิเดชของพระเจ้าง่ายนิดเดียว คุณประกาศข่าวประเสริฐคุณจะเห็นฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้า เรามาดูพระวจนะในบทนำนะคะ ในกิจการบทที่ 1 ข้อที่ 8 ก็คือว่า แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย แคว้นสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกคำนี้เนี่ยคือก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ยก็ได้ตรัสหลายประการ แล้วก็แต่ละคำเนี่ยก็เป็นคำที่สำคัญที่พระเจ้าได้ฝากเอาไว้กับบรรดาคริสเตียน แล้วก็กับบรรดาผู้เชื่อทุกๆคนเลยนะคะซึ่งในตอนที่ พอประกาศไม่ใช่พอประกาศสิพอพระเยซูคริสต์พูดถึงพระมหาบัญชาในเรื่องของการประกาศและก็การเป็นพยาน แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อพวกเขาได้รับพระราชทานฤทธิเดชจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการประกาศในการเป็นพยานมันจึงทำให้ข่าวประเสริฐแพร่หลายจนกระทั่งมาถึงในยุคปัจจุบัน ถ้าข่าวประเสริฐไม่มีฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าเนี่ยเรื่องราวของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้าคงไม่ยืนยง แล้วก็กลายเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบันนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ แต่ว่า สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่พระเยซูต้องการหนุนใจเราก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยเมื่อพระเจ้าเนี่ยได้สังเกตดูคนของพระองค์เนี่ยจะมีคริสเตียนอยู่2ประเภท จะมีคริสเตียนอยู่2ประเภทก็คือว่าเป็นคริสเตียนประเภทแรกที่คริสเตียนประเภทแรกก็คือประเภทที่เพิกเฉยต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ประเภทแรกนะคะเพิกเฉยต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์อาจจะไม่รู้จักอาจจะไม่มีประสบการณ์ในฤทธิเดชของพระเจ้า และผลก็คือว่าเขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การบีบบังคับของมารซาตาน หรือการตกเป็นทาสบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเชื่อในพระเจ้าแล้วในหลักสูตร ในโบสถ์ที่เคลื่อนไปก็คือว่าเราจะมีการเข้าค่ายสัมผัสพระเจ้าถูกไหมคะเข้าค่ายสัมผัสพระเจ้าสำหรับผู้เชื่อใหม่เลยเนี่ยก็คือว่าเพื่อให้ผู้เชื่อได้มีประสบการณ์ทั้งกับพระเจ้าพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าคนที่คริสเตียนที่เพิกเฉยกับพระวิญญาณก็คือคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเราจะขาดทุนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า แต่ว่าคริสเตียนอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นคริสเตียนประเภทที่2ก็คือว่าเป็นประเภทที่รู้จักฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์และทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่เหนือโลกที่เป็นธรรมชาติได้นะคะและนี่คือสิ่งที่จะหนุนใจว่าเราควรเป็นประเภทที่2นั่นก็คือว่ารู้จักฤทธิเดชของพระวิญญาณของพระเจ้านะคะเรามาดูด้วยกันว่าฤทธิเดชของพระเจ้าแล้วก็ฤทธิเดชในการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้มีทั้งหมด5ประการที่เราจะมาดูกันแต่ว่าเป็นประการสั้นๆเท่านั้นนะคะประการที่1นะคะประการที่1ก็คือว่าการเทศนาด้วยฤทธิ์อำนาจประการที่1ก็คือการเทศนาด้วยฤทธิ์อำนาจนะคะเมื่ออัครทูตน่ะได้รับฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์พวกเขาก็ก้าวไปสู่อีกมิติหนึ่งเลยพระวิญญาณบริสุทธิ์น่ะสนับสนุนงานการประกาศของเขาทุกอย่างที่เขาได้กระทำและไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นหมายถึงเราด้วยทุกคนที่ประกาศข่าวประเสริฐหรือว่าประกาศเทศนาเรื่องราวของพระเจ้าด้วยฤทธิเดชของพระองค์เนี่ยพระเจ้าจะร่วมงานกับเราและพระเจ้าจะทำให้การงานของพระองค์น่ะสำเร็จครบถ้วนด้วยนะคะเปโตรเนี่ยย้อนกลับไปหน่อยเปโตรเนี่ยปฏิเสธพระเยซู3ครั้งเพราะว่าใจของเขาตอนนั้นน่ะเต็มไปด้วยความกลัวเปโตรปฏิเสธพระเยซู3ครั้งเพราะใจของเขาตอนนั้นเต็มไปด้วยความกลัวแต่เมื่อเขาได้รับการเจิมแล้วก็ได้รับพระสัญญาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาก็ได้รับการปลดปล่อยออกจากความกลัวฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของพวกเขาและไม่เพียงแต่เปโตรเท่านั้นในวันที่พวกเขารวมตัวกันรอรับพระราชทานฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์สาวก120คนเนี่ยก็ได้รับการเจิมที่มาจากพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เริ่มต้นมีการเจิมตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและสิ่งหนึ่งที่เป็นการยืนยันว่าเขาได้รับการเจิมก็คือการพูดภาษาแปลกๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย พูดถึงฤทธิเดชการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เฉพาะแค่เปโตรนะสาวกทุกคนกลัวเวลาเขาจะรวมตัวกันเขาต้องปิดประตูเพราะว่ากลัวการถูกข่มเหงแต่พอพระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมมาเท่านั้นน่ะจากความกลัวกลายเป็นความกล้าหาญเมื่อก่อนเขากลัวตายแต่เมื่อฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเจิมเหนือชีวิตของพวกเขาเขารับใช้กันแบบไม่กลัวตายสาวกทุกคนไม่กลัวตายเลยเพราะอะไรเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขาเหมือนกับในชีวิตของเราถ้าวันนี้เราอยากจะเป็นคนที่เป็นคนหนึ่งที่เกิดผลในทางของพระเจ้าให้เรารับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มาจากพระเจ้าการทรงสถิตของพระเจ้าอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจากภายในเราอาจจะเคยกลัวในการรับใช้พระเจ้าไม่กล้าเป็นพยานไม่กล้าประกาศข่าวประเสริฐกลัวอย่างนู้นกลัวอย่างนี้อธิษฐานกับพระเจ้าสิคะขอการเจิมจากพระเจ้าแล้วในการประกาศในการเป็นพยานเราจะไม่กลัวสิ่งใดเลยเพราะว่าพระเจ้าจะสนับสนุนร่วมกับเรานะคะแล้วก็ในประการที่2นะคะประการที่2ก็คือว่าการเจิมนำมาซึ่งการสังเกตวิญญาณประการที่2นะคะการเจิมนำมาซึ่งการสังเกตวิญญาณแล้วกำลังพูดถึงฤทธิเดชของการประกาศเมื่อมีการเทศนาเนี่ยถ้อยคำนั้นน่ะมันไม่ใช่ถ้อยคำของเราไงเวลาที่เราพูดถึงถ้อยคำของพระเจ้าเวลาที่เราพูดถึงพระเยซูเวลาที่เราพูดถึงพระเจ้าจะมีฤทธิเดชอยู่ในถ้อยคำเหล่านั้นแต่ในประการที่2เพิ่มเติมก็คือว่าแต่การเจิมเนี่ยจะนำมาซึ่งการสังเกตวิญญาณการเจิมนำมาซึ่งการสังเกตวิญญาณเรามาดูคริสตจักรในยุคแรกนะคะคริสตจักรในยุคแรกพี่น้องต้องไปอ่านในพระธรรมกิจการนะคะก็คือว่า หลังจากที่เขารับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้วเนี่ยนอกเหนือจากอาจารย์เปโตรที่เทศนาครั้งเดียวคนกลับใจ 3,000 แล้วเนี่ยกิจการงานของพระเจ้ายังคงดำเนินต่อไปแล้วก็สาวกในยุคแรกคริสตจักรในยุคแรกก็เริ่มต้นด้านการประกาศแต่ว่าในช่วงเวลาของการประกาศของพวกเขาเนี่ยพวกเขามีการอธิษฐานพวกเขามีการอดอาหารแล้วก็ในการอธิษฐานในการอดอาหารเนี่ยพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็ตรัสสั่งว่าให้ตั้งเปาโลและมารานาบัสในการออกไปเป็นไปทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าดังนั้นก็หนุนใจชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะเวลาที่เราจะทำสิ่งใดเนี่ยให้เราอดอาหารให้เราอธิษฐานและเราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าแล้วในเสียงของพระเจ้าและการเจิมของพระเจ้าจะทำให้เราสังเกตได้ว่าใครคือคนที่พระเจ้าทรงเรียกใช้ใครคือคนที่พระเจ้าเรียกให้มาเป็นทีมใครคือคนที่พระเจ้าต้องการให้เราไปประกาศข่าวประเสริฐทุกอย่างมีการจัดเตรียมเอาไว้แล้วที่มาจากพระเจ้าเพียงแต่การเจิมทำให้สายตาฝ่ายวิญญาณของเราเปิดออกเราจะทำในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสอดคล้องกับพระประสงค์ที่มาจากพระเจ้านะคะแล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยในจริงๆในทุก ช่วงของการรับใช้พระเจ้าเนี่ยเราจะต้องต่อสู้กับอำนาจของวิญญาณชั่วตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าการเจิมของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราอ่ะจะนำชัยชนะมาให้กับ การงานของพระเจ้าแล้วก็คนของพระเจ้าเสมอนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือว่าฤทธิเดชในการประกาศหรือว่าฤทธิเดชของพระเจ้าที่อยู่กับเราเนี่ยจะทำให้เรา มีการเจิมและการเจิมจะทำให้เรารู้จักสังเกตฝ่ายวิญญาณคือเราจะรู้ว่าที่ไหนที่เราควรจะไปพื้นที่ไหนที่เราควรจะไปและในแต่ละพื้นที่น่ะมีวิญญาณอะไรแฝงอยู่แล้วก็เราจะต้องกำจัดแล้วก็ต่อสู้กับวิญญาณเหล่านั้นอย่างไรนะคะอันนี้พี่น้องต้องไปย้อนกลับไปดูในบทเรียนต่างๆซึ่งได้พูดแล้วก็ได้สอนกันมาตลอดว่าเวลาที่เราจะไปประกาศที่ไหนอะสิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรอธิษฐานผูกมัดกิจการหรือว่า สิ่งที่คนในสังคมหรือว่าชุมชนนั้นน่ะได้กราบไหว้บูชานั่นน่ะเขาตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นอยู่ดังนั้นเราต้องอธิษฐานผูกมัดก่อนและเพื่อให้ข่าวประเสริฐของพระเจ้าน่ะแพร่ไปนะคะแล้วก็เวลาที่เราทำอะไรด้วยการเจิมเราจะรู้ว่าศัตรูของเราจะมาทางไหนใครเป็นศัตรูของเราและใครเป็นผู้ที่พระเจ้าจะอวยพรนะคะอันนี้เป็นประการที่2เอาล่ะเรามาดูประการที่3นะคะ ประการที่3ก็คือว่าการเจิมทำให้เรามีใจรักคนหลงหายการเจิมมีใจ การเจิมทำให้เรามีใจรักคนหลงหายฤทธิ์เดชในการข่าวประเสริฐในการประกาศข่าวประเสริฐก็เป็นแบบนี้แหละค่ะเวลาที่เราเทศนาเราจะเทศนาไปด้วยฤทธิ์เดชเวลาที่มีการเจิมของพระเจ้าจะทำให้เราสังเกตวิญญาณได้และเวลาที่มีการเจิมก็ทำให้เราเป็นคนที่แบบรักผู้หลงหายคือมีหัวใจเดียวกันกับพระเยซูนี่คือฤทธิ์เดชของการประกาศฤทธิ์เดชของการเป็นพยานก็คือว่า ช่วยทำให้ใจของเราเป็นใจที่รักผู้คน ช่วยทำให้ใจของเราเป็นหัวใจเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ในตอนสมัยที่พระเยซูคริสต์ได้ดำเนินอยู่ในโลกเนี่ยไม่ว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จไปทางไหนในพระธรรมมัทธิวนะคะในพระธรรมมัทธิวเวลาที่พระเจ้าเสด็จไปทางไหน พระเจ้ามองดูผู้คนน่ะพระคัมภีร์บันทึกว่าอะไร พระองค์มองดูผู้คนด้วยความสงสาร เพราะว่าพวกเขาถูกรังควานและพวกเขาไม่มีที่พึ่ง และนี่เป็นเหตุทำให้พระเจ้าต้องสร้างสาวกของพระองค์เพื่อช่วยกันออกไปดูแลแล้วก็ติดตามคนที่หลงหายคนที่ไร้ทิศทางคนที่ไม่มีที่พึ่งคนที่ถูกรังควานด้วยมารซาตานให้เขาได้หลุดพ้นสิ่งเหล่านั้นด้วยข่าวประเสริฐและก็ด้วยฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าเมื่อเราได้รับฤทธิเดชจากพระเจ้าในชีวิตของเราเนี่ย เราจะเป็นพยานที่มีประสิทธิภาพของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะแล้วก็อัครทูตเปาโลกลายเป็นหนึ่งในนักเทศที่มีประสบการณ์มากที่สุดในพระเจ้าเขาประกาศความรอดของพระเยซูคริสต์ตลอดทั้งชีวิตแล้วก็ความรอดนั้นมันเผาผลาญหัวใจของอาจารย์เปาโลเขาคร่ำครวญเขาอธิษฐานเผื่อคนที่เขายังไม่รู้จักเขาร้องทูลพระเจ้าให้สำแดงพระเมตตาของพระองค์และช่วยคนเหล่านั้นให้รอดเราจะเห็นว่าตลอดวิถีชีวิตของการปฏิบัติรับใช้อาจารย์เปาโลฤทธิเดชของพระเจ้าที่อยู่ในการประกาศข่าวประเสริฐทำให้อาจารย์เปาโลเป็นคนที่รักผู้คนอาจารย์เปาโลเดินทางคนคนเดียวเดินทางเป็นเวลาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคนคนเดียวเดินทางมากมายไปทั่วโลกเพื่อให้คนได้รับความรอดอะไรอยู่เบื้องหลังตรงนี้ฤทธิเดชของพระเจ้าที่ทำให้เขารักคนหลงหายไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ไม่ว่าอาจารย์เปาโลไปที่ไหนจะพูดถึงเรื่องราวข่าวประเสริฐและทำให้คนได้รับความรอดเรื่องราวเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นในชีวิตของเราเมื่อเราอธิษฐานเผื่อผู้คนเมื่อเราอธิษฐานขอการสำแดงที่มาจากพระเจ้าลองขอหัวใจเดียวกันกับพระเยซูหัวใจเดียวกันกับอัครสาวกของพระเจ้าไปที่ไหนมองเห็นคนที่หลงหายคนที่ยังไม่ได้รับความรอดแล้วเรามีใจห่วงใยเขาอันนี้มันเป็นพลังซึ่งถ้าพระเจ้าไม่ทำเราทำไม่ได้นะคะไอ้เรื่องความรักความผูกพันการอยากจะช่วยเหลือคนเนี่ยถ้าพระเจ้าไม่ทำกับหัวใจของเรามันเกิดเองโดยอัตโนมัตินะไม่ได้เราทำไม่ได้ลองคิดดูนะคะว่า วันนี้จะมีคนมากมายอีกเท่าไหร่ที่เขาไม่ได้ไปอยู่กับพระเจ้าหรือเขาจะต้องตกนรกหมกไหมถ้าเราไม่ประกาศข่าวประเสริฐของพวกเขาไม่ประกาศข่าวประเสริฐแก่พวกเขาอาจารย์เปาโลก็เลยพูดคำหนึ่งที่บอกว่าวิบัติเกิดแก่ข้าพเจ้าถ้าข้าพเจ้าไม่ประกาศข่าวประเสริฐเพราะอะไรข้างในลึกๆเนี่ยเขารู้ว่าทางเดียวที่รอดก็คือทางที่มาหาพระเยซูแต่ว่าเราไม่ประกาศเรื่องราวเหล่านั้นให้ผู้คนน่ะวันหนึ่งคุณพ่อนิรุตก็จะบอกเลยว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่ประกาศกับใครโลหิตของคนคนนั้นจะมาฟ้องผิดกับเราคนในครอบครัวของเราพี่น้องของเราคนในบริษัทของเราคนในชุมชนคนที่เราเห็นหน้ากันทุกวี่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งเมื่อความตายมาถึงเนี่ย โลหิตของคนเหล่านั้นจะเรียกร้องจากเราเขาจะตั้งคำถามเลยว่าก็ในเมื่อเรารู้แล้วทำไมเราไม่บอกล่ะเราสามารถพูดคุยเราสามารถเม้าท์มอยกับคนมากมายในทุกๆเรื่องแต่เรื่องหนึ่งที่เราไม่ควรจะละเลยก็คือพูดถึงเรื่องของพระเจ้าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นมันเรื่องของเขานะคะแต่เรื่องของเราคือเราจำเป็นจะต้องพูดเรื่องราวของพระเจ้ากับชีวิตของพวกเขานะคะดังนั้นเนี่ยภายในของเราอ่ะเราจะต้องถูกเผาผลาญด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าอ่ะทำให้คนที่รักพระเจ้าจริงๆอ่ะจะรักผู้คนและรักผู้คนไม่ได้หมายถึงว่ารักผู้คนที่รอดแล้วเท่านั้นเราจะต้องมีใจห่วงใยแล้วก็รักผู้คนที่ยังไม่ได้รับความรอดด้วยคนในบอกแล้วเริ่มต้นในครอบครัวของเราในชุมชนของเราคนใกล้ตัวของเราแล้วก็ขยายขอบเขตออกไปให้มากที่สุดนะคะดังนั้นวันนี้ถ้าเราตัดสินใจเป็นผู้ประกาศจริงๆจะว่าตัดสินใจเป็นผู้ประกาศไม่ได้พระเจ้าเรียกให้เราทุกคนประกาศข่าวประเสริฐอยู่แล้วนะคะการประกาศการเป็นพยานไม่ได้เป็นเรื่องของของประทานนะคะแต่เป็นเรื่องของคำสั่งที่คริสเตียนทุกคนจะต้องทำแต่บางคนเนี่ยจะมีของประทานในการประกาศก็โอเคนั้นในอีกเรื่องหนึ่งคือประกาศที่ไหนเชื่อที่นั่นแต่จริงๆเรื่องของการประกาศเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่ที่เราทุกคนจะต้องทำดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าเราตัดสินใจจะรับใช้พระเจ้าแล้วเนี่ยการเขาเรียกว่าอะไรนะหลายคนเนี่ยจะ มีใจอยากจะรับใช้พระเจ้าแต่บางทีเราเขาเรียกว่าอะไรนะเราหลงทิศหลงทางอ่ะเรานึกว่าการรับใช้พระเจ้าคือการขึ้นมานำนมัสการเราเข้าใจว่าการรับใช้พระเจ้าคือการที่คุณขึ้นมาเทศนาแต่จริงๆการรับใช้พระเจ้าคือการที่คุณประกาศและเป็นพยานเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้กับคนรอบข้างของคุณฟังนั่นคือสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะแล้วก็พระเจ้าล่ะถ้าสมมุติเรามีภาระใจแบบนั้นเนี่ยพระเจ้าก็จะเปลี่ยนจิตใจของเราและพระเจ้าก็จะประทานยุทธศาสตร์ในการนำวิญญาณให้กับเราพระเจ้าจะเจิมทุกถ้อยคำที่เราพูดออกไปแล้วก็พระเจ้าจะสนับสนุน ชีวิตของเราการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยตัวเราเองก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไว้วางใจพระเจ้าให้เต็มที่เมื่อพระเจ้าเลือกใช้เราแล้วนั่นหมายความว่าพระเจ้าไว้ใจเราถ้าพระเจ้าไว้ใจเราพระเจ้าวางใจเราอย่าทำให้พระเจ้าเสียพระทัยนะคะแล้วก็ประการที่4เรามาดูประการที่4ด้วยกันนะคะพูดถึงฤทธิ์เดชของการประกาศก็คือว่าชนะสงครามด้วยคำอธิษฐานคือที่พูดมาทั้งหมดน่ะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องพลังเกี่ยวกับเรื่องฤทธิ์เดชของพระเจ้าเมื่อเราพูดถึงเรื่องถ้อยคำของพระเจ้าชนะด้วยคำอธิษฐานก็คือว่าเมื่อกี้สืบเนื่องจากการที่การเจิมทำให้เรามีหัวใจรักผู้หลงหายถูกไหมคะและหลายครั้งเวลาที่เราอธิษฐานเผื่อผู้หลงหายเนี่ย มันทำให้การอธิษฐานของเราอ่ะมันทำให้เรากับเขาเนี่ยได้ผูกพันกันมากยิ่งขึ้นและคำอธิษฐานที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอจะทำให้พระเจ้าอ่ะตอบคำอธิษฐานของเราอย่าลืมนะคะว่าระหว่างมารซาตานกับพระเจ้าเนี่ยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอ่ะมีฤทธิ์อำนาจมากกว่ามารซาตานอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือว่าอธิษฐานเพื่อนำตัวของเราเองและนำคนที่เราอธิษฐานเผื่อให้เขาเข้าไปสู่มิติฝ่ายวิญญาณแล้วก็เข้าไปสู่ฤทธิเดชของพระเจ้านะคะตัวเราเนี่ยเวลาที่เริ่มต้นจากคนในครอบครัวก็แล้วกันนะคะพี่น้องลองเริ่มต้นจากคนในครอบครัวเวลาที่พี่น้องอยากจะ แน่นอนเวลาคนในครัวเรือนพูดเรื่องพระเจ้าก็พูดกันยากนะคะกว่าที่ใครจะมาเชื่อแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้มันง่ายมากขึ้นแล้วก็เป็นการชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณเราต้องรู้ว่าทุกครั้งที่เราประกาศมันคือสงครามอะสงครามของการแย่งชิงผู้คนเขาเคยตกอยู่ในอำนาจของมารซาตานแต่เราไปดึงเขาออกมาจากอำนาจของมารซาตานให้เข้าสู่อำนาจของพระเจ้าดึงเขาออกจากความมืดมาเข้าสู่ความสว่างถามว่ามารโกรธไหมมันโกรธอยู่แล้วถามว่ามันยอมไหมมันไม่ยอมมันจะดิ้นทุกทางแต่ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ามีมากกว่าเมื่อเราอธิษฐานร่วมกับการประกาศและก็การเป็นพยานทำให้เราสามารถที่จะดึงผู้คนออกจากอำนาจมืดมาถึงอำนาจแห่งความสว่างที่มาจากพระเจ้าด้วยตัวเราจะต้องเข้าร่วมในสงครามฝ่ายวิญญาณแล้วก็เป็นตัวแทนให้กับคนที่เขายังไม่รู้จักกับพระเจ้าคนที่เขายังไม่รู้จักกับพระเจ้าเขาจะเอ่ยนามพระเจ้าได้ยังไงเขาจะอธิษฐานกับพระเจ้าได้ยังไงเขายังไม่รู้ไงแต่ว่าเรารู้แล้วเวลาที่เราจะอธิษฐานเผื่อคนหลงหายอาทิเช่นนอกจากเรื่องของครอบครัวอธิษฐานเผื่อประเทศไทยแบบนี้อธิษฐานเผื่อคนไทยที่จำนวนอีกมากมายเลยที่เขายังไม่ได้เชื่อในพระเจ้าเราลองเป็นตัวแทนในสงครามฝ่ายวิญญาณนั้นอธิษฐานเผื่อผู้คนให้เขาได้รู้จักกับพระเจ้าหรือถ้ากลับมาใกล้ชิดเขาเรียกว่าอะไรนะในโบสถ์ก็แล้วกัน ในโบสถ์ของเราก็อธิษฐานเผื่อคนที่อยู่ในครอบครัวของสมาชิกอ่ะหลายๆครอบครัวไม่ได้เชื่อทั้งครอบครัวถูกไหมคะเราเป็นตัวแทนในการอธิษฐานเผื่อเขาเป็นตัวแทนในสงครามฝ่ายวิญญาณที่จะนำเขาเข้าสู่พระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วก็รวมไปถึงอธิษฐานเผื่อคนที่อยู่ในชุมชนอธิษฐานเผื่อคนที่อยู่ในกรุงเทพอธิษฐานเผื่อคนที่อยู่ในลาดพร้าวอธิษฐานเผื่อคนที่อยู่ในซอยลาดพร้าว99แบบเนี้ยสิ่งที่เราควรจะทำก็คือทำแบบนั้นเราจะสามารถชนะสงครามได้ด้วยคำอธิษฐานนะคะ พระเจ้าเนี่ยต้องการหนุนใจให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการนำคนให้หลุดพ้นจากความมืดเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้องมุ่งมั่นในการอธิษฐานเผื่อคนคนนั้นนะคะเพื่อที่จะทำให้ฤทธิเดชของพระเจ้าได้เคลื่อนไปในสงครามฝ่ายวิญญาณนะคะอันนี้เป็นประการที่4และประการที่5ประการสุดท้ายนะคะก็คือว่าพระเจ้าทรงสนับสนุนเราเสมอนี่คืออาการอัศจรรย์เราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามพระเจ้าสนับสนุนเราเสมอนะคะชีวิตของเราเนี่ย เวลาที่เราได้ทำอะไรเพื่อพระเจ้าเวลาที่เราได้ประกาศเวลาที่เราได้เป็นพยานเวลาที่เราได้พูดถึงเรื่องราวของพระเจ้าหรือว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าบอกตั้งแต่ในมัทธิวที่เป็นคำสั่งของพระเยซูคริสต์ไว้แล้วบอกว่าให้เราออกไปประกาศเป็นพยานกับคนทั่วโลกใช่ไหมคะออกไปประกาศกับมนุษย์ทุกคนทั่วโลกแล้วก็สร้างให้เขาเป็นสาวกให้ถือรักษาสิ่งสารพัดอันนี้เอา2อันมารวมกันนะทั้งมัทธิวแล้วก็ทั้งพระธรรม มาระโกใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อในตอนท้ายๆของพระธรรมมัทธิวเนี่ยจะบอกว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราจนสิ้นยุคและก็พระเจ้าจะร่วมคำสอนจะร่วมสนับสนุนและการอัศจรรย์ของพระเจ้าจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราดังนั้นชีวิตของเราเนี่ยเมื่อเราทำงานรับใช้พระเจ้าเชื่ออย่างหนึ่งเลยค่ะว่าพระเจ้ายืนอยู่ข้างเดียวกับเราถ้าเรายืนอยู่ข้างเดียวกับพระเจ้ายืนอยู่ในการรับใช้พระเจ้ายืนอยู่ในการประกาศยืนอยู่ในการเป็นพยานยืนอยู่ในการอธิษฐานยืนอยู่ในการช่วยเหลือผู้คน ยืนอยู่ในทิศทางที่พระเจ้าบอกอ่ะพระเจ้าจะเป็นผู้สนับสนุนเราพระเจ้าจะทำให้เกิดการอัศจรรย์พระเจ้าจะทำให้เกิดการเกิดผลพระเจ้าจะมีฤทธิ์เดชของพระองค์ในการที่จะสนับสนุนชีวิตของเราในทุกๆทางนะคะดังนั้นอันนี้คือ5ประการที่จะพูดถึงฤทธิ์เดชของการประกาศเพื่อที่จะหนุนใจเราว่าให้เราประกาศไปเถอะเป็นพยานไปเถอะพระเจ้ามีฤทธิ์เดชในการรองรับเพราะว่าเมื่อเราเทศนาเนี่ยเราจะเทศนาด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้าและถ้าคนกลับใจเชื่อก็เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยรับรองคำเทศนาแล้วก็ถ้อยคำของเราและประการที่2ก็คือว่าการเจิมนำมาซึ่งการสังเกตวิญญาณในโลกฝ่ายวิญญาณน่ะถ้าเราไม่มีการเจิมและไม่มีฤทธิ์เดชของพระเจ้าเรามองหน้ามองคนเราไม่รู้ใจนะคะเราไม่รู้ตัวตนของคนเราไม่รู้สถานการณ์แต่การเจิมทำให้เรามองเห็นในโลกอีกมิติหนึ่งก็คือโลกของฝ่ายวิญญาณแยกแยะคนได้แล้วก็รู้ถึงสถานการณ์ที่พระเจ้ากำลังจะเปิดเผยแล้วก็ประการที่3การเจิมเนี่ยทำให้เรามีใจรักคนหลงหายคือใจของเราจะถูกขยายให้มันกว้างขึ้นจนสามารถรองรับผู้คนมากมายมาอยู่ในหัวใจของเราได้เราอยากจะเห็นเขารับความรอดเราอยากจะเห็นเขาได้ ไปอยู่กับพระเจ้าหลังจากความตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในประการที่4ก็คือว่าชนะด้วยสงครามฝ่ายวิญญาณอีกอย่างหนึ่งที่จะเคลื่อนฤทธิเดชของพระเจ้าก็คือคำอธิษฐานของเราเราต้องลงมาเป็นตัวแทนในสงครามฝ่ายวิญญาณอธิษฐานเผื่อผู้คนที่หลงหายอธิษฐานเผื่อผู้คนที่เขายังไม่รู้จักกับพระเจ้าเริ่มต้นจากคนในครอบครัวไปคนข้างๆแล้วก็ขยายขอบเขตไปให้กว้างแม้กระทั่งกับคนที่เราไม่รู้จักเลยก็ตามนะคะแล้วก็ประการสุดท้ายประการที่5เราต้องรู้ว่าพระเจ้าจะทรงสนับสนุนชีวิตของเราอยู่เสมอถ้าเราทำสิ่งที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะให้อินสรุปนิดหนึ่งก็คือว่า เมื่อเราเข้าสู่ชีวิตคริสเตียนเนี่ยเราสามารถมีประสบการณ์ในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในแต่ละวันได้คนมากมายเนี่ยสูญเสียการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าแต่ว่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นน่ะเราก็จะไม่สามารถมีนิมิตไม่สามารถเคลื่อนไปในมิติที่เหนือธรรมชาติได้แต่ว่าถ้าเราอยู่ในการเจิมที่มาจากพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะสนับสนุนและพระเจ้าจะส่งเสริมพระเจ้าจะอวยพรและจะมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของเราและการรับใช้พระเจ้าของเรานะคะดังนั้นตั้งคำถามเอาไว้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับชีวิตของเราถ้าคุณอยากจะเห็นฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าลองตั้งคำถามสักนิดหนึ่งในแต่ละวันเนี่ยคุณมีสามัคคีธรรมที่เที่ยงแท้แน่จริงกับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือกับพระเจ้าหรือเปล่าคุณมีช่วงเวลาคุณภาพกับพระเจ้าจริงๆหรือเปล่าประการต่อมาก็คือว่าหนุนใจว่าทุกเช้านะคะให้คุณขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานฤทธิ์อำนาจให้กับคุณในการที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐกับผู้อื่นได้ แล้วก็ประการต่อมานะคะให้เราภาคเพียรทำงานภายใต้การปกคุมฝ่ายวิญญาณของผู้นำแล้วก็ของคริสตจักรเพื่อคุณและครอบครัวจะได้รับการปกป้องจากพระองค์ประการต่อมาก็คือว่าทูลขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานการแยกแยะวิญญาณให้กับคุณเพื่อที่จะสามารถเปิดโปงการทำงานความชั่วร้ายของมารซาตานได้นะคะแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือว่าใช้ช่วงเวลาเฝ้าเดี่ยวอธิษฐานเผื่อคนที่คุณต้องการนำเขามาเชื่อเราจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนฝากเอาไว้นะคะถ้าพี่น้องคริสเตียนทุกคนทำแบบนี้อาณาจักรของพระเจ้าเคลื่อนแน่นอนแล้วก็ไม่ใช่แค่อาณาจักรของพระเจ้าเคลื่อนแต่ตัวของเราแต่ละคนเนี่ยยังสามารถเคลื่อนไปได้ด้วยการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าเราจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าในชีวิตและคนรอบข้างจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วงเวลานี้ที่พระองค์หนุนใจเราด้วยฤทธิเดชของการประกาศข่าวประเสริฐขอให้เราสามารถใช้ฤทธิเดชนี้ให้เราอยู่ในการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระเจ้าได้ทรงสนับสนุนอยู่เหนือหน้าที่การงานของเราการประกาศการเป็นพยานของเราจะเกิดผลถวายเกียรติแด่พระองค์เราขอบคุณพระองค์เราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเดี๋ยวเราพบกันในตอนที่ 45 ในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ